ส่วนเหตุการณ์ที่ถูกมองว่ามีคนหลายกลุ่มเข้าไปเกี่ยวข้องกับความรุนแรงรายวันนะคะที่เกิดขึ้นกับการชุมนุมอาจเป็นเหตุผลสำคัญค่ะที่ทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องออกมาอ่านแถลงการผ่านจอทีวีเรียกร้องให้ทุกฝ่ายนั้นยุติการใช้ความรุนแรงก่อนที่สถานการณ์จะบานปลายไปมากกว่านี้ติดตามจาก DNN FOCUS ค่ะ
DNN FOCUS เรื่องใครคือไอ้โม่งเบื้องหลังความรุนแรง แม้จะยังไม่ชัดเจนถึงเบื้องหลังที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกต้องออกมาอ่านแถลงการเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้การเจรจาเพื่อยุติความรุนแรง แต่การเรียกร้องผ่านจอทีวีดังกล่าวเกิดขึ้นภายหลังมีเหตุรุนแรงชนิดรายวันโดยที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าใครคือไอ้โม่งสร้างสถานการณ์ตัวจริงนอกจากจะมีการกล่าวหากันไปมาระหว่างแกนนำม็อบประชาธิปัตย์กับศูนย์รักษาความสงบหรือสรส.ซึ่งในมุมของพลเอกประยุทธ์มองว่าผู้ที่ลงมือสร้างสถานการณ์ความรุนแรงมีหลายกลุ่ม ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมเมื่อปี 2553 แต่ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในขณะนี้จะเลวร้ายยิ่งกว่าเพราะมีเงื่อนไขสลับซับซ้อน ดังนั้นทางออกที่ดีที่สุดคือการเจรจาไม่ใช่การปฏิวัติเพราะจะยิ่งขยายความรุนแรงมากขึ้น
การใช้กำลังทหารเข้าคลี่คลายสถานการณ์อย่างเต็มรูปแบบนั้น จะได้รับการยอมรับจากประชาชนที่อยู่นอกเหนือจากความขัดแย้งนี้หรือไม่ เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาด้วยความระมัดระวังเช่นกัน ประกอบกับในขณะนี้นั้นสภาวะแวดล้อมทางเศรษฐกิจสังคมของประเทศไทยในสายตาของต่างชาติในเวลานี้นั้น ก็ยังคงมีความสำคัญอยู่เช่นเดียวกัน เนื่องจาก ความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่กันทางด้านเศรษฐกิจ การส่งออกการนำเข้าการลงทุนของต่างประเทศเป็นจำนวนมากในประเทศไทยในปัจจุบัน สำหรับความขัดแย้งในครั้งนี้นั้นเป็นไปอย่างกว้างขวาง มากกว่าปี 2553 ครั้งนี้เป็นความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลประชาชนเพียงกลุ่มเดียว ในครั้ง 53 จะเกิดทุกคนทราบดีนะครับว่าเกิดจากอะไร แล้วก็เกิดจาก คู่ขัดแย้งไม่มากนัก แต่ในปัจจุบันนั้นในปี 2556 และ 57 นั้นมีหลายกลุ่ม และมีเงื่อนไขที่สลับซับซ้อน
ความเห็นของพลเอกประยุทธ์ถูกตอบโต้จากร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผู้อำนวยการสรส.ทันทีว่าผู้อยู่เบื้องหลังความรุนแรงไม่เกี่ยวกับการชุมนุมในปี 2553 แต่เกี่ยวกับการรัฐประหารเมื่อปี 2549 ที่บุคคลกลุ่มดังกล่าวต้องการอำนาจรัฐ แต่ไม่เอาการเลือกตั้ง เมื่อม็อบมีคนน้อยลงก็ใช้วิธีการสร้างความรุนแรง โดยเห็นว่านายสุเทพเป็นเพียงหมากตัวหนึ่ง และมีโอกาสที่จะถูกสังหารหลังจากเสร็จภารกิจ เหมือนกับการวิเคราะห์ของสื่อต่างประเทศ
ผมรู้ตัวละครทั้งหมด จากปี 49 มีเติมนิดหน่อย คือพวกกระหายอำนาจ โดยไม่ลงเลือกตั้ง เพราะลงก็แพ้ ต้องใช้วิธีการอย่างนี้ นายสุเทพเป็นเบี้ยตัวหนึ่ง วันหนึ่งก็จะเหมือนกับที่หนังสือพิมพ์แคนาดาเขาวิเคราะห์ ว่านายสุเทพจะถูกฆาตกรรม
ขณะที่แกนนำม็อบประชาธิปัตย์ซึ่งนำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณพยายามโยนความผิดให้กับรัฐบาลหรือตำรวจ โดยที่ยังไม่มีการพิสูจน์ว่าใครคือไอ้โม่งสร้างความรุนแรง และหลายเหตุการณ์ยังมีข้อสงสัยว่าอาจเกิดจากฝีมือของกาดผู้ชุมนุมเอง เนื่องจากในม็อบนายสุเทพมีกองกำลังติดอาวุธคอยดูแลความปลอดภัยผู้ชุมนุม รวมทั้งคอยสร้างสถานการณ์ที่เป็นประโยชน์ให้กับผู้นำม็อบ โดยเฉพาะหน่วยซิลจากทหารเรือที่เคยถูกจับกุมได้พร้อมปืนเก็บเสียง ซึ่งแม้นายทหารเหล่านี้จะอ้างว่ามาสืบข่าวเรื่องยาเสพติด แต่ข้อมูลวงในรู้กันว่าเป็นทหารที่ถูกส่งมาเป็นการ์ดให้แกนนำ โดยมีบัตร VIP 01 เข้าออกการชุมนุมได้เทียบเท่ากับผู้นำม็อบ แม้ต่อมาจะมีการอ้างว่าได้มีการถอนทหารกลุ่มดังกล่าวออกจากการชุมนุมแล้ว แต่เป็นที่รู้กันในหมู่แกนนำว่าพวกเขามีนายทหารกลุ่มหนึ่งคอยทำหน้าที่การ์ด โดยการ์ด VIP ดังกล่าวเคยโชว์ศักยภาพในการใช้อาวุธสงครามปกป้องพุทธอิสระที่สี่แยกหลักสี่มาแล้ว หรือเคยใช้ระเบิดและอาวุธสงครามยิงเบิกทางเพื่อช่วยนายสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์ออกจากรถควบคุมตัวที่สะพานผ่านฟ้า จนผู้ชุมนุมและตำรวจต้องตกเป็นเหยื่อหลายราย ดังนั้นหากจะหาคำตอบว่าใครคือไอ้โม่งที่สร้างความรุนแรงให้กับผู้ชุมนุม ก็ต้องมองไปที่กลุ่มคนที่สามารถลำเลียงอาวุธสงครามเข้าไปในที่ชุมนุมได้ รวมทั้งกลุ่มคนที่ผ่านการฝึกฝนแบบเดียวกับหน่วยรบพิเศษ โดยเฉพาะการใช้อาวุธสงครามกราดยิง รวมทั้งปาระเบิดใส่ม็อบประชาธิปัตย์ที่จังหวัดตราด ซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมของหน่วยซิลจากทหารเรือ จึงไม่น่าจะใช่ประชาชนธรรมดาอย่างแน่นอนที่จะไปเหยียบถิ่นเสือได้ และยิ่งมีการจับกุมหน่วยซิลจากกองทัพเรือที่จังหวัดระยอง 5 นาย พร้อมอาวุธปืน 7 กระบอก ก็ยิ่งเกิดคำถามตามมาว่าทำไมนายทหารเหล่านี้จึงต้องพกพาอาวุธปืนครบมือเข้าไปในเมือง แม้จะมีการอ้างว่าออกจากราชการไปแล้ว 3 นาย แต่จากการตรวจสอบของนางสาววาสนานานุ่วม ผู้สื่อข่าวสายทหารพบว่าหน่วยซีลกลุ่มดังกล่าว มักจะรับจ็อบจากบุคคลภายนอก จนสร้างความไม่สบายใจให้กับหน่วยซีลคนอื่นๆในกองทัพเรือ เพราะกลัวจะเสียชื่อเสียง ดังนั้นจึงสร้างความกังขาให้กับประชาชนทั่วไปว่าทำไมจึงมีการเคลื่อนไหวจากหน่วยซีลกองทัพเรือมากเป็นพิเศษในระยะนี้ ขณะเดียวกันได้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เมื่อกาดม็อบพุทธอิสระที่แจ้งวัฒนะได้กราดยิงนายทหารนอกเครื่องแบบคนหนึ่ง ขณะขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านด่านจนสร้างความคับแค้นใจให้กับนายทหารคนอื่นๆ เนื่องจากเป็นการยิงใส่ทหารมือเปล่าโดยไม่ได้มีการตอบโต้ ซึ่งพวกเขากำลังดูท่าทีผู้นำกองทัพอยู่ว่าจะทำอย่างไร และหากไม่ให้ความเป็นธรรมเพราะเกรงใจพุทธอิสระหรือนายสุเทพ พวกเขาก็จะเอาคืนกัดม็อบนายสุเทพด้วยตัวเอง และจะด้วยเหตุการณ์ที่ทหารถูกมองว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความรุนแรงหลายครั้งหรือไม่ ที่ทำให้พลเอกประยุทธ์ต้องรีบออกมาเรียกร้องให้ทุกฝ่ายยุติการใช้ความรุนแรง เพราะเป็นห่วงว่าเหตุการณ์จะบานปลายออกไปมากกว่านี้ เนื่องจากมีทหารและตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ชุมนุมทั้งสองฝ่าย หรืออาจเป็นเพราะว่าพลเอกประยุทธ์รู้อยู่แล้วว่าไอ้โม่งที่แอบสร้างสถานการณ์ความรุนแรงรายวันอยู่ในขณะนี้คือใคร และมีวัตถุประสงค์ใด จึงต้องรีบออกมาเรียกร้องให้ทุกฝ่ายยุติการตอบโต้แบบตาต่อตา ฟันต่อฟัน แต่ควรจะหันหน้าเข้าหากันก่อนที่สถานการณ์จะบานปลายไปมากกว่านี้